เป็นเวลา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ ที่แอดได้มาทุ่มเทกับช่องคนบ้าหนัง และวันนี้ช่องของเราก็ได้เดินทางมาถึง 100,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดต้องขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนจากแฟนๆ ถ้าทุกคนไม่ช่วยกัน แอดคงมาไม่ถึงวันนี้ ขอบคุณครับ และในโอกาสที่ช่องเราครบแสนซับเรียบร้อยแล้วเนี่ย แอดก็จะมีรูปแบบใหม่ๆ มานำเสนอให้กับพวกเรา เนี่ยแอดลงทุนสร้างสตูดิโอใหม่หมดเลยนะ โดยอาจจะมีรูปแบบรายการใหม่ๆ มานำเสนอให้กับพวกเรา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแอดจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของช่องไปทั้งหมดเลยนะครับ คลิปประวัติของศิลปินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน หรือว่าฮอลลีวูดก็ยังจะทำอยู่เหมือนเดิม แต่ก็อาจจะมีช่วงใหม่นะครับที่อาจจะไม่ต้องเป็นทางการอะไรมาก อย่างเช่นวันนี้ถ้าแอดไปดูหนังหรือว่าดูซีรีส์สนุกๆมา แล้วก็อยากจะเอามาแนะนำกับพวกเรา มันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าในการทำคลิปประวัติโอ้โหมันใช้เวลานานมากครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ ถ้าคลิปยาวสัก 20 นาทีเนี่ยแอดใช้เวลาทำเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แต่รายการรูปแบบใหม่ที่แอดจะเอามานำเสนอกับพวกเราเนี่ย มันอาจจะออกได้ถี่ขึ้น ก็เอาสลับกัน คลิปประวัติก็ทำต่อไป แต่ว่าคลิปชวนดูหนังฟังเพลง มันก็จะได้มีแทรกเสริมเข้ามา ช่องเราก็จะได้ไม่ว่างไว้นานนักครับ ระยะห่างในแต่ละคลิปก็จะได้สั้นลง ก็คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ ว่าในแต่ละสัปดาห์แอดจะมีอะไรใหม่ๆมาฝากพวกเราบ้าง และในโอกาสที่ช่องเรามาถึงแสนซับแล้วเนี่ยแอดก็จะมีช่วงใหม่ขึ้นมา ก็คือช่วงแบบนี้แหละ ช่วงอาจจะเป็นชวนดูหนังชวนฟังเพลงอะไรแบบนี้ คือบางทีเนี่ยถ้าแอดไปได้ดูหนังหรือว่าไปดูซีรีส์อะไรมาแล้วเนี่ยมันสนุกก็อยากจะมาชวนพวกเราให้ไปดูหนังเรื่องนั้นด้วย แต่บางทีมันไม่ถึงกับต้องไปทำข้อมูลเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนการทำคลิปประวัติส่วนตัว เพียงแค่อาศัยความทรงจำจากการดูหนังมาใหม่ๆ เอามาเล่าให้พวกเราฟังว่าหนังเรื่องนั้นซีรีส์เรื่องนั้นมันมีความสนุกยังไง มันมีความน่าติดตามแบบไหน แล้วคลิปแบบนี้มันสามารถที่จะออกได้บ่อยขึ้น เพราะการออกหน้ากล้องด้นสดแบบนี้มันง่ายกว่าการทำคลิปประวัติแบบที่แอดทำคลิปประวัติเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหมันใช้เวลาทำนานมาก ยิ่งเดี๋ยวนี้แอดทำคลิปที่ยาวขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น คลิปหนึ่งยาวประมาณ 20 นาที แอดใช้เวลาทำเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะมันต้องเริ่มต้นจากการหาหัวข้อก่อน แต่แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลต่างๆ จากเว็บนอกเว็บในอะไรทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็มานั่งแปลมานั่งเรียบเรียงให้เข้ากับบริบทที่เราจะทำคลิป จากนั้นก็มาอัดเสียง พออัดเสียงเสร็จก็เข้าสู่ช่วงของการตัดต่อ ก็ต้องหาคลิปหา footage หาภาพนิ่งสวยๆมาประกอบให้คลิปมันน่าดู คือหลายครั้งนะครับ บางท่านอาจจะบ่นโน่นบ่นนี่ ก็อาจจะคิดว่าการทำคลิปนั้นมันง่าย บางทีดูแล้วไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะพากันหงุดหงิด ซึ่งแอดในฐานะคนทำคลิปเนี่ยก็อยากบอกว่าการทำคลิปเนี่ยถ้าใจไม่รักจริงๆเนี่ยทำไม่ได้ครับ เพราะมันต้องทุ่มเทเวลาจริงๆอ่ะไหนๆก็มาถึงแสนซับแล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าถึงประสบการณ์ในการสร้างช่องนี้ขึ้นมาหน่อย ต้องบอกเลยว่าแอดสร้างช่องนี้ขึ้นมาจากศูนย์จริงๆ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยแอดไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำคลิปเลย ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าแอดเป็นไกด์อยู่ที่ฮ่องกงมา 20 กว่าปีละ วันๆก็พาลูกค้าไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ก็หมดเวลาละครับ ซึ่งงานไกด์ก็เป็นงานที่แอดรักมากๆเช่นกัน แต่บางทีโชคชะตามันก็มาแบบไม่ให้เราตั้งตัว แอดก็ทำงานไกด์อย่างมีความสุขตามอัตภาพ จนมาประมาณปลายปี 2019 ที่เริ่มมีการก่อม็อบประท้วงกันในฮ่องกง งานไกด์ก็เริ่มลดน้อยลงละ แต่นั่นก็ยังไม่แย่เท่าไหร่ยังพอไหว คือถ้าเกิดมีม็อบทางฝั่งฮ่องกง เราก็พาลูกค้าเที่ยวทางฝั่งเกาลูน วันไหนมีม็อบฝั่งเกาลูน เราก็พาลูกค้าตลอนทางฝั่งฮ่องกงแทนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังพอหลีกเลี่ยงหลบเลี่ยงได้ แต่ก็ถือว่าแย่มากๆแล้วนะครับช่วงนั้น จากที่เคยมีรายได้ที่เลี้ยงตัวเองได้สบายๆ ก็ชักจะเริ่มหายใจไม่คล่องละ แต่บางครั้งโอกาสมันก็มาพร้อมกับวิกฤตครับ ในช่วงที่มีม็อบฮ่องกงแรงๆนะ แอดก็ได้รับงานงานหนึ่ง เป็นงานพาทีมข่าวของไทย PBS มาตระเวนทำข่าวในฮ่องกง คอยประสานงานให้เขาคอยนำไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็คอยแปลภาษาให้ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่แบบสมบุกสมบันมาก คือมันเป็นอะไรที่ adventure จริงๆ แอดก็ไม่เคยเจออะไรกันมาก่อน คือต้องพานักข่าวไปฝ่าดงม็อบ หรือบางทีก็ไปเจอกับแก๊สน้ำตา แล้วช่วงนั้นในฮ่องกงวิกฤตมากครับ ม็อบนี่ขึ้นพรึบอยู่ทุกหัวระแหงเลย บางทีเราไปทำข่าวเนี่ยต้องเดินกันเป็น 10 กิโล เพราะว่ารถวิ่งไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะลำบาก มันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และก็เริ่มจุดประกายเมื่อได้เห็นการทำงานหลังกล้องของทีมข่าว แต่ก็ยังไม่ได้สนใจนะ พอต้นปี 2020 เนี่ยทัวร์นี่แทบจะเป็นศูนย์ แอดก็เลยได้มีโอกาสกลับไปพักผ่อนที่เมืองไทย แล้วพี่ๆทีมข่าวก็ได้ตามมาสัมภาษณ์ที่บ้าน แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ตากล้องเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณเคนก็พูดเก่งพอได้นะ แล้วทำไมไม่ทำช่อง YouTube แอดก็บอกว่าทำไงล่ะครับ แอดทำไม่เป็นเลย ตัดต่อก็ไม่รู้เรื่อง เครื่องมืออะไรก็ไม่มี พี่แกก็เลยบอกว่า iPad ที่คุณถืออยู่นั่นแหละ เอามาเริ่มต้นเลย iMovie เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการตัดต่อที่ใช้ได้พอสมควร คุณก็เริ่มจากจุดนี้ก่อน พอเริ่มเก่งแล้วก็ค่อยขยับขยายไปหาเครื่องมือตัดต่ออื่นแอดก็เอาวะ ไหนๆก็ว่างงานก็ลองทำดู แต่ตอนนั้นก็เป็นคลิปที่ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่ตอนนั้นที่ทำนะ แอดก็คงไม่ดูเหมือนกัน เพราะมันน่าเบื่อ มันเหมือนคลิปที่ทำดูกันเองอะคลิปแรกของช่องเราคือคลิปอะไรรู้ไหมครับ คลิปรีวิวน้ำพริกกะปิ ซึ่งแอดกลับไปเมืองไทย แล้วก็ได้กินน้ำพริกกะปิยี่ห้อนั้น แล้วมันอร่อยมาก อยู่ฮ่องกงไม่ค่อยได้กินเนี่ยแอดก็เลยเอามารีวิว นั่นแหละครับเป็นคลิปแรก ชื่อคลิปน่าจะเป็นน้ำพริกกะปิที่อร่อยที่สุดในโลกอะไรประมาณนั้นละมั้ง แต่ก็ไม่เกิดครับ อย่างที่แอดบอกไปว่ามันเป็นคลิปที่เหมือนกับทำดูกันเองในบ้าน มันไม่ได้เป็นคลิปที่มัน mass พอที่จะให้คนอื่นมาสนใจดูไปด้วย จนช่วงนั้นแอดก็เริ่มท้อละ เพราะว่าคนดูก็ไม่มี คน sub ก็ไม่มี แล้วการที่ช่องจะทำรายได้เนี่ย มันต้องผ่าน1,000 sub ก่อน แอดเริ่มต้นมีอยู่2 sub 10 sub 30 sub แล้วก็ไปติดอยู่ที่ 80 sub ตรงนั้นแหละครับ เกือบจะเลิกทำช่องไปแล้ว เพราะว่ายังไงก็ไม่ถึง100 sub สักที แอดเกือบถอดใจแล้ว แล้วช่องเราเนี่ยในช่วงเริ่มต้นไม่ได้ใช้ชื่อช่องคนบ้าหนังคลั่งแผ่นฟิล์มนะครับ แต่ใช้ชื่อช่องว่า I live in Hong Kong คือแอดก็กะจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฮ่องกง การกินการอยู่การท่องเที่ยว วัฒนธรรมต่างๆ ของคนฮ่องกงเป็นยังไง ในฐานะที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่มา 20 กว่าปีแล้ว แต่ปรากฏว่ามันมาผิดเวลาครับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะฮ่องกงเริ่ม fail พอดี fail ทั้งจากม็อบ fail ทั้งจากโควิด ทีนี้แอดก็มาคิดว่า เอ๊ะ จะไปยังไงต่อดีเนาะ100 sub ก็ยังไม่มีเลย แล้วจะได้1,000 sub จะได้หาเงินหาทองเหมือนเขาไหมเนี่ย เพราะว่าแอดเริ่มดูเลยว่าการเป็นยูทูบเบอร์เราไม่สามารถจะทำอาชีพอื่นได้เลย เพราะมันต้องทุ่มเทเวลาข้ามวันข้ามคืน แต่ช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแอด เพราะว่ามันไม่มีทัวร์อยู่แล้ว แอดก็เลยคิดว่าเมื่อเรื่องราวฮ่องกงมันไม่ดัง ไม่มีคนดู แล้วอาจจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดี จนแอดมานึกขึ้นได้ว่า เออ แอดเป็นคนชอบดูหนังนี่นา และที่สำคัญที่สุดก็คือแอดเป็นคนที่บ้าหนังจีนเอามากๆ ทีนี้พอจะมาทำเรื่องหนังแล้วเนี่ย จากเมื่อก่อนที่เป็นเพียงแค่คนชอบดูหนัง แต่พอจะมาทำช่องหนังเนี่ย แอดก็ต้องเริ่มค้นคว้าหาข้อมูลเยอะขึ้น ซึ่งแอดก็พอจะมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ได้เป็นทางการเหมือนที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ช่วงนั้นนะต้องตระเวนไปขอ sub คนอื่นเขาทั่วไปหมดเลย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่รู้จักก็ต้องบอกเฮ้ย sub ช่องกูหน่อย ให้ถึง1,000 sub เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนหนึ่งที่แอดจะลืมไม่ได้ คนที่ทำให้แอดสามารถผ่าน1,000 sub แรกได้ ก็คือเพื่อนสนิทของแอดที่ชื่อบอสโจ๊กอีสานครับ ตอนนั้นแอดก็จะมี sub อยู่ประมาณ 900 กว่า sub ขาดอยู่ประมาณ 70-80 sub ซึ่งหายังไงก็หาไม่ได้ละ แล้วพอดีก็ได้คุยกับบอส เขาก็เลยไประดมกำลัง ขอให้แฟนคลับบ้างมาช่วย sub แอด จนสุดท้ายก็ผ่าน1,000 sub จนได้ พอถึง1,000แรกแล้วก็กลายเป็น 2,000 3,000 5,000 10,000 sub ซึ่งแค่นี้แอดก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่า10,000 sub เนี่ย เพราะแอดเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับการทำยูทูบเบอร์ แต่พอมันถึง10,000 sub แล้วเนี่ยก็กลายเป็น 20,000 30,000 sub พอถึง 30,000 แล้วก็ขึ้น 4 5 6 แล้วก็มาถึงแสน sub เนี่ยเป็นอัตราที่เร่งเร็วมากครับ อาจจะเป็นเพราะช่วงหลังช่องเรามีคลิปดังหลายคลิปละ ที่เป็นคลิปล้านวิว อย่างเช่นคลิปนิเชา แล้วก็มีคลิปจางป๋อจือคลิปแรกที่ไปถึงล้านวิวเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่บากบั่นมุมานะมานาน ในที่สุดช่องเราก็เดินทางมาถึงแสน sub ด้วยการสนับสนุนจากทุกๆคนที่เข้ามากด sub เข้ามาดูคลิปของแอด ตรงนี้แอดก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และจากนี้ต่อไปแอดก็สัญญาว่าแอดจะสร้างสรรค์และสรรหาคลิปดีๆ ที่มีทั้งสาระและความบันเทิง มาฝากพวกเราต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เราจะเดินทางไปสู่แสนซับที่ 2 ต่อไป เดินไปด้วยกัน อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะครับ ไปครับ